อยู่กับแปมปะแลมแปมแปม X Family นะนะนะคะ <laughs> พี่นอนเช้าไม่ได้ก็ต้องมาบอกหนูก่อนนะไปนอนอะคลิปติดแดงไปสามสิบ ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหมเฮ้เบรนเอ้ย อะไรอ่ะ ขอบคุณคุณเก่งค่ะ ทำไมมันไม่ดังอ่ะอ่าแป๊บนึงนะ ช่องแชทเอ้ยเอ้ย มืออย่าสั่นดิเอ้ยเอ้ย นอน นอน อย่าเพิ่ง ไป
Bleeding, so that's a hit. Follow the blood trail to find it. Shouldn't have gone far.
บาซิกมาดูช่องด้วย เป็นไปไม่ได้ นั่นเหรอ เดรัน <laughs> โอ้ทำไมอ่ะ ทำไมมันถึงวิ่ง สงสารว่ะ อายยิงปอด อายยิงปอด แบมยิงปอด แบมจะเป็นนักล่าสัตว์มือหนึ่งของประเทศไทย Just